สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันในการรีวิวอาวุธปืนนะฮะวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากเพื่อนสมาชิกนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เอาตัวไหนมาให้ดูนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับ Product ของ Taurus นะฮะ frame ปืนด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีโลโก้ของ Taurus อยู่นะครับ เดี๋ยวไล่ดูทีละจุดนะครับ จุดแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปลด magazine นะครับ ต่อมาจะเป็นไก ตัวนี้เป็นตัวถอดสไลด์ออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวลดสไลด์ แล้วก็ด้านหลังเป็น safe นะครับเหยียบมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวซ้อนร่องกันลื่น จะมีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ทั้ง safe และตัวซ้อนร่องกันลื่นนะครับ ฝั่งขวาของ frame ปืนก็จะมีพื้นที่ผลิตก็คือผลิตในบราซิลนะครับ แล้วก็ชื่อของโมเดลเป็น pt911 ขนาด 9 มม นะครับ ด้านหลังด้ามจะมี checker กันลื่นนะครับ หลังสไลด์เรียบ ตัวนี้ลำกล้องเป็นแบบลำกล้องกระดกนะครับ ด้านหน้าของด้ามก็จะมี checker เหมือนกัน แต่ไม่มีรางไฟฉายนะฮะ เดี๋ยว ดูมิติของตัวปืนนะครับ ตัวนี้ลำกล้องสไลด์นะครับ เป็นเหล็ก frame เป็นอลลอยนะครับ ความยาวรวมประมาณ 7 นิ้ว สูงประมาณ 5.2 นิ้ว หนาประมาณนิ้ว 6 ลำกล้อง 4 นิ้วโดยประมาณนะครับ หนักก็ประมาณสัก 800 กรัม ก็ถือว่าหนักใช้ได้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ตามรูปแบบนะฮะ ศูนย์เป็นแบบแต้มจุดขาว 3 จุดนะครับ ก็เล็งง่าย หลังสไลด์เรียบนะครับ แสงสะท้อนค่อนข้างน้อย แล้วก็ safe นะครับ safe อยู่ที่ frame ปืนนะครับ safe เป็นประเภท safe รถนก มีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ไกตัวนี้ยิงได้ทั้ง double และซิงเกิลนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะ control ง่ายนะครับ อยู่ที่ frame ปืน ด้ามเป็นยางดำนะครับ เดี๋ยวไปดู magazine นะครับ magazine ตัวนี้นะครับ จุได้ 10 นัด ปืนลูกดกได้ 10 นัด ผมว่ายังไม่พอนะ ผมว่ามันน่าจะเยอะกว่านี้ แต่อย่างว่าฮะ แล้วแต่บริษัทผู้ผลิตนะ ผมแค่เป็นความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆนะครับ บราซิลนะฮะ ทั้งปืนและแม็กมาบราซิลเลยนะครับ สปริงก็โอเคครับ ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ 10 นัด ถือว่าโอเคหยวนๆสำหรับตัวปืนที่หนัก 800 กรัมนะครับ ผมแนะนำให้พกซองนอกครับ ซองในคงจะตุงๆนะ มันพกยากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่อนุเคราะห์ให้การ รีวิวปืนนะครับ ครั้งหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันใหม่นะครับ sanim nouw Channel ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ